นะคะ
ตัวละครที่เราเล่นอ่ะก็โดนด่าเยอะ
เวลาเราโดนด่าเยอะ
อ๋อ
เพราะคนจะไปเข้าข้างพี่เชอรี่
ก็ดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราโดนด่าแปลว่าเราทำถึงไง
เออ
เราไปเลย
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวกัน
ฉันจะสั่งพญานาค
อ่ะอแมนด้ายินดีด้วยค่ะกับรางวัล
ยินดีด้วยค่ะนะ ขอบคุณค่ะ นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
เอ
ดีใจมาก
อ
ๆ เลย ไม่คิดไม่ฝันว่า
เมียน้อย
จะได้รางวัลนี้
ค่ะ
แล้วคือทั้งโต๊ะอะค่ะ เพื่อนๆถามว่าเตรียม speech มาไหมเตรียมคำพูดมาไหมนี่ก็บอกว่าไม่นะ
บอกเขาไปว่า
เพราะปีที่แล้วก็เข้าชิงก็ไม่ได้ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรหรอก
เออ นี่คือครั้ง
แล้วพอ ครั้งที่สอง
ที่สองที่เขาชิง
แล้วพอเขาบอกอแมนด้าคิดในใจตายละ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ถือว่า
ก็เลยจะรนๆนิดนึงค่ะ
เป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยเนาะ
ใช่เป็น รางวัลแรกในการแสดงของด้าก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่จริง ๆ คือมันตื้นตันใจมากเลยอะเพราะว่า ทุ่มกับบทนี้มาก ๆเลยค่ะ เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วเราก็พยายามเต็มที่ทั้งร้องไห้เอ่ยอะไรเอ่ยกว่าจะแบบเค้นเอาตัวละครนี้ออกมาจนได้
รัก
จริงๆมันคุ้มค่าไหมเพราะว่าตัวละครที่มันเล่นมันค่อนข้างที่จะโดนด่าเยอะ
อะไรนะคะ
ตัวละครที่เราเล่นอ่ะก็โดนด่าเยอะ
เวลาเราโดนด่าเยอะ
อ๋อ
เพราะคนจะไปเข้าข้างพี่เชอรี่
ก็ดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราโดนด่าแปลว่าเราทำถึงไง
เออ
แต่ก็แอบหวั่นอยู่ช่วงนั้นว่าเดินเข้าตลาดได้ไหม ช่วงออนก็เป็นช่วงหน้าทุเรียนแล้วก็กลัวอยู่
ก็เป็น